สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะผม สวัสดีครับผม ในยามมื้อเช้านะครับ ในบ้านสวนนะครับผม ตอนนี้มาฮอดบ้านสวนแล้วเรียบร้อยนะครับผม หนึ่งคืนผ่านไปสำหรับมาอยู่บ้านสวนพี่น้อง มาอยู่บ้านสวน อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนเช้านะครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับ สิมีเสียงสนูบ่าวดื้อดึงดื้อดึงท้องฟ้าพี่น้องเห็นบ่ อาจจะบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ มีดอกสนูบ่าว เสียงบ่าวเสียงอันนะครับผม นำทงไฮ่ทงนาเนาะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม บ้านสวนนะครับผม อากาศตอนเช้าๆนะครับผม นี่คือบรรยากาศบ้านสวน นี่ก็คือลาดพื้นใหม่พี่น้อง ลาดพื้นใหม่ให้ ไว้ให้นิลุย ไว้ให้นิลุยเข็นรถเข็นพี่น้อง ให้เข็นวีลแชร์ มันเพื่อความสะดวก เพื่อจะให้นิลุยได้ย่าง ให้ได้เข็นรถ ให้ได้สะดวกสบายยามมื้อเช้านะครับผม คือบรรยากาศตอนยามมื้อเช้านะครับ ตอนนี้ อากาศตอนเช้าๆ กะสิพาลูกสาวเพิ่นมาย่างนะครับผม นี่คือออฟฟิศใหม่เสร็จแล้วครับผม ออฟฟิศใหม่ตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้ว นี่ก็คือบ้านที่ผมอยู่นะครับผม อากาศตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันอีกรอบ โอ้ มันแดดพี่น้องเนาะ นี่คือโรงรถครับ นี่คือโรงรถนะครับผม บ่ได้มาเดือนกว่าๆพี่น้อง เปลี่ยนแปลกตาไปหลายอย่างนะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีก หลังจากอันนั้นแล้วก่อน ตอนนี้คือผมพาอันนิลุยนะผม ออกมากินข้าวข้างนอกกับอันลูกสาวเพิ่นนะครับผม แต่ยังกิน เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ออกมาแล้ว อ้าว ทำอะไรกินสองคนเนี่ย เดี๋ยวจ่ายก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เอา
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
ได้หยังกินครับ เอา คือยังสิบ่ฮู้ได้หยังกิน เมนูวันนี้คือ
ทอดไก่ก็ทอดไข่
มีแต่ไก่กับไข่พี่น้อง แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
แซ่บจ้า
แซ่บจ้า อุ้ย บ้าบ้าบ้า
นี่คือบรรยากาศพี่น้อง ตอนเช้าๆ อากาศเช้าๆ สูดอากาศได้อย่างเต็มปอดนะครับผม สูดอากาศได้บริสุทธิ์ เป็นไงคนไข้ โอเคไหม กลับบ้าน กินข้าวแซ่บบ่ กินข้าวแซ่บเนาะ กินข้าวแซ่บพี่น้อง ก็มีนั่งกินทีกับสิวิ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศเล็กน้อย กินข้าวอิ่ม ออกกำลังกายให้อยู่ ลูกสาวเพิ่นอยู่ไป สูดบรรยากาศอย่างบริสุทธิ์พี่น้อง
โอ้ย จังเลย
อากาศบ้านนอกเฮาเนาะ ฮอดบ้านขี้ฮอดซองเนาะครับพี่น้อง ก็คือกินไข่นี่ก็ไข่เจ้าของเองพี่น้อง ไข่เจ้าของเอง
ไข่เจ้าของนี่บ่
บ่แม่นไข่ตัวนั้น ไข่ไก่ ไข่ไก่เจ้าของเลี้ยงเองนะ
โอ้บอม
รีวิวหมกเนาะ ยังก็ คุณยายคุณแม่นะผมเฮ็ดหาแตงให้ลูกกิน
สวัสดีค่ะ
แตงปลาเขาอันนี้คือกระต่ายเองพี่น้องนี่ เขาเอิ้นแมงกะชอนนะคนไทยเนาะบ้านเฮาเอิ้นแมงกีซอดบ้านเฮาเลยนะพี่น้อง
ไอ้ย้อนอยากขอไม่แซ่บตัวละ
แมงกีซอดบ้านเฮาเลยล่ะเพราะว่า
ไปเอาไงไก่ไปกินวัดเดี๋ยวแบบนี้
แมงกีซอดนี่ก็คือ แมงกีซอดก็คืออันนั้นพี่น้องไอ้ ไต่เอาเองนะครับไต่เอาเอง คือเปิดเสียงรอมันก็จะมานะครับอยู่หลังบ้านเดี๋ยวพาไปเบิ้งอีกพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้ง
แม่ตัวคือรถมา
เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับ
พ่อไม่วางรถจะเกิด
เลยทวด
เฮ้ยเนี่ย
ไม่กีฬากูว่าจะโอ้ยบ้านเด้อ
นี่ทวด
โอ้ย
ที่รถมาเรียน
ชอบว่าเล่น
มาเด้อคนเลยคนไปใส่มาใส่กันมาอย่างนี้วันนี้ บ้านที่สองน้ำพอน้ำแม่
กินเขาพี่น้องกินเขาย่ำมื้อเช้านะครับ บรรยากาศโดยรอบตอนนี้จะพาไปเบิ้งจะหน่อยอยากกินเขาอิ่มนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งบรรยากาศรอบๆนะครับ
ข้อแซ่บอยู่แม่นบ่อีหล่าบ้านเออ
แซ่บยังไง
เออ
หน้าแรงพี่น้องมันก็สิเป็นบรรยากาศประมาณนี้จักหน่อยทุ่งนาเฮาก็สิมีแหงมีตัวเฟืองมีหยังนะครับการท่าน บรรยากาศโดยรอบ ก็สิมีตัวเฟืองแห้งๆเนาะ หน้าแรงพี่น้องอันนี้คือหลังบ้านนะครับผม มีบักฮวงมีหยัง นะครับบักฮวงบักพริก บักฮวงน้อยใหญ่ๆพี่น้องไผมาหาสิตำสู่กินเด้อ FC ทั้งหลาย ครับบักพริกยังแม่
พริกดิบ
บักพริกอะนะครับดอกไม้สวยๆครับผม ดู บรรยากาศ FC ท่านใดอยากมาเล่นนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมแต่ไผอยากมาเบิง มาอัน อากาศนี่ลุยไผอยากมาเยี่ยมนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเด้อนี่แนวกินมืดบ่อยากพี่น้อง แนวกินบ่อืดปลูกไว้ บักฮุงบักพริกนะครับหลาย บรรยากาศโดยรอบสวนนะครับผม บักมี่บักฮุง ต้นนิดหน่อยพี่น้องเที่ยบ้านข่อย ไม่ไงครับบักฮุงก็ได้บักเขือพี่น้องหลาย พริกบักเขือปลูกไว้บ่ได้กินนะครับ บักม่วงก็เป็นหมากพี่น้องบักม่วง เป็นดอกแล้วบักม่วงเป็นดอกแล้ว ดินนี่ก็ลงไว้เพื่อจะเอาไว้ปลูก เอามาใส่ถังพี่น้องเอามาใส่ถังปลูกดอกหน้าเอาปลูกหยังก็ว่าไปดินนี่เอามาเทลงไว้นะครับ นี่คือ บักม่วงพี่น้องบักม่วงโอ้ยดอกลายแห้ง บักม่วงบักม่วง บรรยากาศโดยรอบสวนนะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้ง ให้ลุยเขาอิ่มก่อน นี่คือบ้านสวนนิลุยชาแนลนะครับผมทางเขา ตอนนี้ อากาศโดยรอบๆนะครับ โอ้คิดฮอดหลายพี่น้องคิดฮอดบ้านหลาย คิดฮอดบ้านหลายบ่ได้อันนั้นโดน บ่ได้อยู่บ้านโดนนี่คือแท่งน้ำพี่น้องเอาใส่ระบบน้ำ ใส่ใดนะครับผมใส่ใดเขา บ่ได้ใส่ น้ำประปานะครับผมคือเจาะบาดาลเจาะใดเองเฮ็ดแท่งขึ้นพี่น้อง เฮ็ดแท่งขึ้นนะครับ นี่ท่านนี่ก็สิปลูกคือกันนะครับผม ปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้องพอได้กินนะครับ นี่คือบรรยากาศ ข้างบ้านนะครับ ทางหลังก็จะมี สระน้ำพี่น้อง จะมีสระน้ำนะครับผมข้างหลัง จะมีสระน้ำ มีสวนผักสวนครัวมีทุกอย่างพี่น้องสลัดมี พริกบักเขือมีปลูกไว้เบิดแล้วเถอะนี่บักตองนะครับนี่คือบรรยากาศหลังบ้านนะครับผม นี่คือ สาป่านะครับผม ฟังน้ำผุนพี่น้องฟังน้ำผุนก็สิเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นเป็ดเป็นไก่นะครับผม แล้วตอนนี้กำลังสร้างใหม่ตอนนี้คือเทศคอกงัวพี่น้องคอกงัวฟังน้ำผุนนะครับ คือคอกงัวฟังน้ำผุนบ้านเฮ็ดใหม่นะครับผมกำลังสีสร้างใหม่ เดี๋ยวพาบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่คือหลังบ้านนะครับเป็นระเบียงนะครับผม ระเบียงออกมา ชมหลังบ้านนะครับหลังสวนนะครับ พืชผัก ปลูกไว้พอได้กินพี่น้อง ผักก็มี ทุกอย่างพี่น้องผักหอมผักหยังก็มีไว้ หลายๆผักบักพริกบักเขือปลูกไว้กินเบิดทุกอย่างพี่น้องมันจึงบ่ได้ซื้อครับเพิ่น อากาศตอนเช้าดีมากนะครับผมแดดอ่อนๆพอดี นะครับ กสิมาอยู่ บ้านสวนกสิผิวคือเก่าหลายคนก็ทักมาว่าหน้าขาวหน้ายังอยู่เนาะมันอยู่โรงพยาบาลนะครับผมอันนี้คือเป็นบ่อปลาครับผม อันนี้คือโอ่งพี่น้องนี่โอ่งหลังจากเข้า ที่บ่ได้ใส่แล้วนะผมโอ่งขาวบ้านเฮานี่ตะกี้มันตรงน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะ เป็นโอ่งขาวที่ตรงน้ำฝนกินตะกี้ เฮาเอามาตัดเครื่องพี่น้องตัดเครื่อง แล้วเฮาเอามาทาสีดัดแปลงเอาพี่น้องไม่ เป็นบัวเลี้ยงปลาได้นะครับคือมีปลา นะครับมีปลาหางนกยูงปลาหน่อยๆลอยเด่นนะครับ นี่คือ ทั้งดัดแปลงเอาเองนี่คืออัน นี่ลุยเพิ่นมามันไม่มีประโยชน์นะครับก็เลยเอามาพาเครื่อง มันจะมีคลิปอยู่พี่น้องมีคลิปอยู่ย้อนหลังไปเบิ่งใครจะเห็น จะมีคลิปตัดโอ่งอยู่นะครับคลิปตัดโอ่งเฮ็ดโอ่งแล้วเอามาเฮ็ด อันคลิปอัน นะครับ จะเอาเข้ามาเฮ็ดนะครับ ตัด มาเฮ็ดเลี้ยงหมองเลี้ยงปลานะครับ นี่คือดอกไม้ยามเช้า สวยๆ นะครับ โอ่งก็มีอยู่สองใบพี่น้อง สองสามใบ สองใบนะครับ ตัดเคิ่งก็ได้สี่หน่วยนะครับ ได้สี่หน่วยนะครับ ท่านนี้ก็สิมีอยู่ คนก็บ่ได้ดูแลมันปานใดพี่น้อง มันก็สิบ่งามปานใด บัวก็ได้ บ่ได้อยู่นำเมื่อกี้นี่ ก็สิเป็นเลี้ยงบัว เลี้ยงปลาพี่น้อง โอ้ย พูดมาทุกมันนี่ ก็สิประมาณนี้ครับ ถ้าไผอยากเฮ็ดนะพี่น้องเด้อ โอ่งเปล่าที่อยู่บ้านที่ตรงน้ำฝนตะกี้บ่สิว่าบ่ได้กินนะพี่น้อง เฮาเอามาสามารถเอามาตัดเคิ่งได้ เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังได้ มีประโยชน์ อยากปลูกผัก ปลูกผักพายได้พี่น้อง ปลูกผักพายปลูกกันได้ ปลูกดอกบัว ปลูกได้ทุกอย่างพี่น้อง ที่มันมีประโยชน์เนาะ เฮาก็สามารถตัดมาได้นี่ นี่ผักพายพี่น้อง ผักพาย ผักพายบ้านเฮา หรือว่าเอิ้นผักตบ เอ้ย ผักหยังวะ ผักพายหรือผักกันจองเนาะ ผักพาย ผักกันจองเนี่ย ไผเลี้ยงปลาก็เลี้ยงได้นะครับผม ตะกี้มันเป็นสาบัวนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า ฮะ
ยาตก
ยาตก เดี๋ยวเอายาให้ กินยา ยาตกขึ้น กินยาหลังอาหาร ยาคือยาแก้ท้องอืดนะผม แอร์เอ็ก เป็นยาแก้ท้องอืดซื่อๆ แล้วก็ยาอันอิหยังก็มีน้ำยา กระดูกแคลเซียม กินแล้วมาซุ่มนี่ โอ้ กินแล้วแล้ว ค่าฝอยอยู่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านนำตอนนี้นะครับ นี่คือนะครับ อันนี้คือ <laughs> หม่องเลี้ยงไก่ผมเมื่อกี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นหม่องบินไก่ เป็นเกตตีพี่น้อง เป็นเกตตีเยอะ เป็นเกตตี เลี้ยงเกตตีนะ มาเกตตี ผมคือมาเกตตี นี่คือบรรยากาศนะครับผม อันนี้เป็นสระ สระ อันนี้คือสระ สระเก่าพี่น้อง สระเก่ามีน้ำอยู่ตัวนี้ เลี้ยงไก่ อันนี้ตัวนี้ก็เฮ็ด แต่ว่าสิเฮ็ดคอกงัวพี่น้อง จะทำฟาร์มงัวคือความคิดไว้ก็เฮ็ด ตรงนี้เฮ็ดฟาร์มงัวพี่น้อง เฮ็ดคอกงัวนะครับ ที่จกดินไว้ จกสาไว้นะครับ นี่คือหลังบ้าน บรรยากาศหลังบ้าน จกสาไว้เพื่อจะเอาน้ำหด หดสวนหดหญ้านะพี่น้อง หดหญ้านะครับ หดหญ้า นี่คือตอนก่อนที่เกิดอุบัติเหตุ เขาก็ได้วางแผนไว้พี่น้อง นี่แหละ ว่าจะเฮ็ดฟาร์มงัวตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดได้ประมาณ เฮ็ดเพิ่งได้โค้งพี่น้อง เพิ่งได้เสามันนะครับ จะทำฟาร์มงัวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ในช่างเพิ่นกำลังเฮ็ด เริ่มเฮ็ดอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้คือนะครับ บรรยากาศโดยรอบนี่ ที่แนมไปพี่น้องก็คือแม่นเบิดเลยพี่น้อง จะหม่องปล่อยงัวพี่น้อง แนมไปทง ก็สิปล่อยงัวตรงนี้นำนะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็คือจกสระพี่น้อง จกสระนี่เพิ่งจะจกได้บางเดือนหนึ่งนะพี่น้อง มันก็อุบัติเหตุนี่ เดือนกว่าๆนี่แหละ จกสระ อันก็สิปลูก ฝั่งพุ้นก็สิปลูกหญ้าครับ ฝั่งพุ้นคือเขาจะปลูกหญ้าไว้ให้งัวกินนะครับ เอาน้ำตัวนี้หดกับปลูกสวนปลูกหมากไม้ครับผม ปลูก ฝั่งพุ้นก็สิปลูกอันบักที่แนมเห็นน่ะ เป็นด่างเป็นด่างพี่น้อง เป็นด่างเป็นด่าง แนมเห็นก็สิปลูกบักม่วงนะครับผม แก้วขมิ้น อย่างเนี้ย หลายๆอย่างที่เขาอยากกินนะครับ ฝั่งพุ้นก็สิมีสัตว์เลี้ยงพี่น้อง สัตว์เลี้ยง มีไก่ มีหยังนะครับ มีไก่ มีเป็ด เป็ดไก่ไข่นะครับผม เดี๋ยวไปเอาอันคนไข่กันพี่น้อง มันก็สิสายแล้ว จะเอาคนไข่ไปเข้าห้องเข้าหยัง เดี๋ยวจะพามื้อหน้านะครับผม สิพาพี่น้อง นี่คือนี่ครับพี่น้อง นี่ปลูกใหม่ ม่วงนะครับผม ม่วง ม่วง เพิ่งจะปลูกนะครับผม จ่อหมากแล้วพี่น้อง นี่ เพิ่งปลูกจ่อหมากแล้วนะครับ นี่บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสัตว์เลี้ยงพี่น้อง อยู่หลังข้างหลังนะครับ นี่คือจะเป็น หม่องนี่จะเป็นหม่องเลี้ยงนกยูงตะกี้พี่น้อง หม่องนี้คือหม่องไว้นกยูง ตอนนี้เขาปล่อยแล้วพี่น้อง ปล่อยออกธรรมชาติแล้วตะกี้ เอามาใหม่เนาะ นี่คือจะเป็นฟาร์มงัวเฮานะครับ วางแผนไว้ ตรงนี้ก็เป็นหม่องให้ไว้อันอาหารนะครับ ไว้หัวอาหารไก่ หัวอาหารปลานะครับ นี่คือสัตว์เลี้ยงเรานะครับผม นี่คือคอกงัวเก่านะครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดใหม่ นี่คือไก่ไข่นะครับผม ไก่ไข่ตรงนี้ คุณพ่อกับช่าง ช่างก็เริ่มมาครับพี่น้อง พ่อก็สิเฮ็ดคอกงัวให้ นี่คือนะครับ ไก่ไข่เฮาพี่น้อง ไก่ไข่เฮาที่เลี้ยงไว้ตะกี้ พี่น้องก็สิ ผู้ FC เก่าก็สิเห็นพี่น้อง FC เก่าก็จะเคยเห็นนะครับ FC ใหม่เข้ามาก็จะบ่เคยเห็น ก็สิ นี่นะคือสัตว์เลี้ยงละเฮานะผม ที่เฮากินตอนเมื่อกี้นี่ ยุ้ยกินก็คือ นี่คือไก่ไข่เราที่เราเลี้ยงเองนะผม เลี้ยงเอง ก็สิมีฮ่มมีหยังให้มันอยู่นะครับ อย่างธรรมชาติพี่น้อง มีฮ่มมีเงาให้มันอยู่แบบดีนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไข่พี่น้อง ตอนนี้ไข่ยังบูนี่ มันจะไข่ช่วง บ่ฮู้ว่าพ่อเก็บไปยังนะครับ ลูกสาว พ่อดูไข่หน่อยลูก ไข่บ่มื้อนี้ กำลังพากันไข่พี่น้อง กำลังพากันไข่ กำลังพากันไข่อยู่ โอ้โห กำลังพากันไข่อยู่ เออ พ่อบ่กวนดอก ไข่ซะ จั่งมาเบิ่งใหม่ อ๋อ โอเค โอเคครับพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็ดพี่น้อง อันนี้คือเป็ดไข่นะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นเป็ดไข่นะครับผม เมื่อกี้ไข่ นี่คือเป็ดไข่ เวลานั้นเขาก็จะปล่อยไปพี่น้อง ก็จะปล่อยให้มันเล่นน้ำเล่นหยังไปนะครับผม ฝั่งนั้น ฝั่งโน้นก็จะมีห่านพี่น้อง จะมีห่านด้วย เดี๋ยวไปเอาคนไข่กันพี่น้อง คนไข่อยากมาเบิ่งคือกัน <laughs> เดี๋ยวสิไปหาอยู่มาทางหนทางนี่แหละ เป็นจากเมืองนกยูงเพิ่น ตอนนี้นกยูงไปไสบุนี่ บ่เห็น ไปหาเล่นไสบุนี่ เดี๋ยวไปเอาคนไข่กันพี่น้อง นี่แหละครับ คือบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆ โอ้ย บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง ลมวีวีจักหน่อยนะครับ ลมวีวีนะครับ บรรยากาศดีแฮง เอฟซีท่านใดนะครับผมที่อยากมาเล่นน้ำ ยินดีต้อนรับนะครับผม เฮาก็สิมีอาหารหลายๆ เมนูอาหารอีสานให้เฮากิน คือ มีบักฮุ่งบักแหว มีปลา มีหยังให้ย่างกินพี่น้อง มีไข่ มีหยังให้กิน ยินดีต้อนรับนะครับผม ไปอยากกินหยังมาเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับนะครับ จบไปส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พามาเบิ่ง นี่คือพาคนไข้มาเบิ่งพี่น้อง เพิ่นจะเห็นบรรยากาศหลังบ้านนะครับผม จะเห็นไก่เห็นหยังนะครับผม พาเพิ่นมาหลังบ้านหลังสวน เพิ่นจะเห็นบรรยากาศอันฟาร์มงัวนะครับผม เพิ่นวางไว้ เพิ่นว่าสิเฮ็ด วางแผนว่าสิเฮ็ดหม่องนี้นะครับผม พาเพิ่นมาเบิ่งนะครับผม มาเบิ่งไก่ลูกสาวเพิ่น เสร็จแล้วก็เพิ่นเอามาใหม่ มีลูกแล้วพี่น้อง ไก่แจ้ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง พาพี่น้องลงเบิ่งส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเด้อ หลังจากมาอยู่บ้านสวนคืนแรกนะผม มีความ มื้อคืนฝันดีบ่
บ่ฝัน
บ่ฝันเนาะ เมื่อคืนนี้เนาะ บ่ฝันดี นอนหลับดีโพด บ่ฝันพี่น้อง ครับ ดีใจหลายพี่น้อง ดีใจหลายได้กลับบ้านกลับซองเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม ก็สิเฮ็ดภารกิจต่อไปก็เฮ็ดแนวใหม่นะครับผม คือฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้นิลุยชาแนลด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้จบไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ